ยังบุเดีย สวัสดีครับพี่น้องมาแล้วครับมาพบช่องบ่าวบิว LED ครับผม ออกมาได้จ้อย นี่ครับ ฝนตกค่ำครับพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศเก็บสิ่งของครับก่อนเดินทางไปที่รามคำแหง108นะครับเนาะ ไปครับบ่าวบิวพาไปเบื้องกาดเก็บสิ่งของครับ มีฝนตกค่ำครับมื้อนี้ สนาม บรรยากาศเก็บสิ่งของครับผมพี่น้อง ก่อนเดินทางครับ ไปที่รามคำแหง180ครับน้องมือแรงพบกับปีเจ้าโล่งครับผมมือแรง มือนุชวิลาวันแล้วครับมือ ฝากซื้อบัตรออนไลน์ครับผม3 วันนะครับ158 บาท
เร็วเร็วเร็ว เนี่ยจะแบกแค่บ้านเจ้าของดิ
บรรยากาศเก็บสิ่งของครับ รถไฟ สระหน่อยครับเนาะ ได้ยินข่าวว่าเจ็ดมันซื้อคันหนึ่งอยู่ครับ คันที่พี่น้องติดตามของ FC แล้วครับ คันแดงๆพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดสั้นว่างอยู่ครับพี่น้อง ฟงเลงฟงเลง โอ้ย คุณแม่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 โฮม ครับทีมรับนอนครับ สุดยอดครับเก็บไว้พร้อม ยอดบ่ครับพี่น้องเอ๋ย รถบัสก็จอดเป็นโล่รถบัสก็ได้ จอดอยู่เป็นโล่2โล่รถบัส